การย้ายถิ่นฐานของเศรษฐี คนมีฐานะ คนร่ำรวย คนมี skill สูง เกิดขึ้นทันทีเมื่อจีนเปิดประเทศย้ายออกไปแล้วกว่า หมื่น คน และแถมคนจีนที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ เข้าไปค้นหาคำว่าอพยพถิ่นฐาน immigration ถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านครั้ง เป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีในระยะยาวของเศรษฐกิจประเทศจีนครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาหทัยราษฎร์ สามสิบเอ็ด ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
อันนี้เป็นสัญญาณหนึ่งที่ผมเชื่อว่าแม้แต่คนที่เขาอยู่ในจีนก็คงจะต้องมองเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะทางภาครัฐบาลของจีนเขาด้วยว่ามันมีกระแสมาก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดประเทศ ก็จะมีคนจีน ที่มีทั้งฐานะ ความรู้ประสบการณ์ ความชำนาญ skill labor พร้อมที่จะไม่อยู่ในประเทศนะฮะและท่านผู้ชมคิดดูสิครับในที่สุดเนี่ยนะฮะการย้ายถิ่นฐานของเศรษฐี คนมีฐานะ คนร่ำรวย คนมี skill สูง เกิดขึ้นทันทีเมื่อจีนเปิดประเทศย้ายออกไปแล้วกว่า หมื่น คน และแถมคนจีนที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ เข้าไปค้นหาคำว่าอพยพถิ่นฐาน immigration ถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านครั้ง เป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีในระยะยาวของเศรษฐกิจประเทศจีนครับ อืม ไอ้เรื่องกระแสของการไม่อยากอยู่ประเทศนี้อยากจะไปอยู่ประเทศนั้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นกันทั่วโลกก็จริงนะฮะแล้วก็บางประเทศอาจจะเกิดขึ้นโดยปัจจัยทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่ามันมีสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะครับโดยเป็นการเปิดเผยจากทางด้านของสำนักงานกฎหมายโซบริวอสที่ประเทศแคนาดานะครับสำนักงานโซบริวอสที่ประเทศแคนาดาเนี่ยเป็นสำนักงานที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของคำปรึกษาในการอพยพถิ่นฐานกับลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง เนี่ยพูดง่ายคนรวยอยากย้ายประเทศ นะเรื่องนี้รับการเปิดเผยจากคุณเฟอรูซา ตจามาโรวานะครับเป็นทนายความที่ปรึกษาอาวุโสด้านการย้ายถิ่นฐานสำนักงานกฎหมายโซบริวอสประเทศแคนาดานะครับแกบอกอย่างนี้บอกตอนนี้ลูกค้าชาวจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมาใช้บริการกับสำนักงานกฎหมายบริการที่ปรึกษาการย้ายถิ่นฐานของแกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วการใช้ที่มีจำนวนคนมากยิ่งขึ้นเพราะมีความต้องการอยากจะถามข้อมูลเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานของตัวเองออกไปตั้งรกรากถิ่นฐานใหม่หรือไปสู่ประเทศใหม่คือประเทศแคนาดาซึ่งตั้งอยู่ทางอเมริกาเหนือรวมถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เลยทำให้คิวจองบริการที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเมื่อเทียบกับหกเดือนก่อนหน้านี้หรือก่อนที่เขาจะเปิดประเทศนะครับ New World Wealth อันนี้เป็นอีกองค์กรหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่ทำข้อมูลเชิงวิเคราะห์ของบริษัทที่ปรึกษาของบริษัท Henley and Partner นะครับเขามีสถิติที่น่าสนใจ คือเขาบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ ความสนใจในการย้ายถิ่นฐานของคนจีนแผ่นดินใหญ่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะฮะพบว่าชาวจีนย้ายถิ่นฐานออกนอกประเทศเนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะเกิดโควิดนะฮะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า คือปีที่เริ่มเกิดโควิด ปลายปี สองพันสิบเก้า ปรากฏว่า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เนี่ยมีคนจีนย้ายออกประเทศจีนเฉลี่ยปีละกว่า หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป นี่สัญญาณแรกนะครับต่อมาครับพอมันเกิดโควิด สิบเก้า ถูกไหมฮะรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ก็ปิดประเทศเลยสามปีเต็มๆนะครับคือ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้สองปีโอ้ตอนนั้นโควิดระบาดหนักมากจีนปิดประเทศไม่ยอมอะไรเลยนะฮะจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง คือปีที่แล้วมีประชาชนชาวจีนเนี่ยนะครับต้องการอยากย้ายถิ่นฐานและก็ย้ายแล้วจริงๆเกิดขึ้นถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย คน เท่ากับว่าชาวจีนที่ย้ายออกนอกประเทศตัวเองและไปใช้ชีวิตใหม่ในต่างแดนในปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วที่มี หนึ่งหมื่นแปดร้อย คนเนี่ยนะครับนับเป็นการเพิ่มขึ้นของคนจีนที่ออกนอกประเทศมากที่สุดในรอบสามปีผ่านมาหรือตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อืม และจริงๆแล้วเนี่ยถ้าวัดกันเนี่ยนะทั่วโลกเนี่ย ประเทศที่มีคนย้ายออกประเทศตัวเองและไปตั้งถิ่นฐานใหม่หรือไปอยู่ประเทศใหม่มากที่สุดตอนนี้ไม่ใช่จีนนะรัสเซียเป็นอันดับหนึ่งตามต่อด้วยจีนนั่นเองครับ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์เอเชียแปซิฟิกของสถาบันการเงินที่มีชื่อว่า Natixis เอส เอ นะครับอลิเซียกาเซียเฮเรโรนี่นะฮะเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกไอ้ก่อนที่มันจะเกิดโควิด สิบเก้า ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะ จีนเนี่ยเผชิญกับภาวะเงินทุนไหลออกนอกประเทศเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐคือปีปีหนึ่งเนี่ยก่อนจะเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยมีเงินทุนไหลออกจากประเทศจีนปีละห้าล้านล้านบาท ถามว่าไอ้เงินทุนที่มันไหลออกนี่คืออะไร ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินจากนักลงทุนที่ต้องการอยากจะไปลงทุนที่อื่นเช่นลงทุนผ่านตลาดหุ้นตลาดทุนในต่างประเทศถูกไหมฮะสองมันเป็นเงินที่มาจากที่คนที่ใช้เงินสด ตามกฎหมายอนุญาตให้ถือออกได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ขนออกไป เพื่อที่จะไปตั้งรกรากใหม่ในต่างประเทศ สามมีการโอนเงินจากธนาคารในประเทศของตัวเองไปสู่ธนาคารต่างประเทศซึ่งไม่ได้สนใจหรอกครับว่าค่าบริการค่าฟรีจะแพงอัตราแลกเปลี่ยนจะผันผวนแต่ขอให้เอาเงินออกไปฝากได้นะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของสถาบันการเงิน Natixis เอส เอ ก็เลยบอกว่าเนี่ยปีหนึ่งปีละประมาณห้าล้านล้านบาทนะก่อนเกิดโควิด สิบเก้า แล้วเงินตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงมากที่จะเพิ่มสูงขึ้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะอะไรฮะ เพราะหลังจากที่เปิดประเทศปั๊บแนวโน้มหรือความต้องการอยากจะไปใช้ชีวิต นอกประเทศจีนแล้วไม่กลับมาเนี่ยมีสูงขึ้นอย่างมากๆเอาอย่างง่ายเช่นธนาคารเครดิตสวิส เอ จี Group เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นธนาคารชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมีมหาเศรษฐีเนี่ย สามหมื่นสองพัน คน จีนเป็นประเทศหนึ่งในโลกนะครับที่มีจำนวนของมหาเศรษฐีอยู่ในอันดับต้นๆของโลกถ้าผมจำไม่ผิดประมาณอันดับสองของโลกซะด้วยซ้ำเป็นรองก็แค่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเครดิตสวิสบอกเลยว่าเศรษฐีประมาณ สามหมื่นสองพัน คนนะฮะและมีมากเป็นอันดับสองของโลกเนี่ย มูลค่าความร่ำรวยของเศรษฐีทั้งหมดเนี่ยแต่ละคนนะฮะมีมากกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือแต่ละคนเนี่ยรวยกว่า หนึ่งจุดหกห้า ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ ข้อมูลตรงนี้พบว่ามีการเคลื่อนย้ายออกไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกทางอย่างถาวรนะครับ Henley and Partner เขาก็เลยบอกต่อไปครับว่าเนี่ย มันเป็นสัญญาณหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยว่าขณะนี้คนที่มีกำลังซื้อสูงระดับมหาเศรษฐีและคนที่เขามองต่อไปว่าเออไปอยู่ต่างประเทศดีกว่า มันควรจะตัดสินใจกันได้แล้วนะครับบริษัทนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศให้กับลูกค้าที่อยู่ในเอเชียนะครับซึ่งมีชื่อว่าจูหวา ไอ คิว ไอ ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์สัญชาติจีนที่หา ตึกคอนโดในต่างประเทศให้กับลูกค้าชาวจีนเนี่ยนะครับบอกว่าตั้งแต่ต้นปีนี้นะฮะซึ่งยังไม่จบเดือนมกราคมอันนี้คือข้อมูลที่ยังไม่จบมกราคมเนี่ย มีการสอบถามจากลูกค้าชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่ต้องการอยากจะให้บริษัทเนี่ยไปหาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศพุ่งขึ้นมาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ทรงตัวอย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จะถอยไปสองปีที่แล้วนี่นะครับความต้องการของคนจีนที่อยากจะไปซื้อคอนโดบ้านในต่างประเทศนี่นะครับ ติดลบซะด้วยซ้ำไปฮะนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ติดลบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ติดลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่น่าสนใจไปกว่านั้นพอเริ่มเปิดประเทศปั๊บเนี่ยนะครับ WeChat ท่านผู้ชมรู้จักใช่ไหม WeChat ก็เหมือน ไลน์ บ้านเราเนี่ยนะครับ WeChat สื่อโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่ของจีนได้บอกเลยครับว่าคนจีนเข้าไปค้นหาคำว่าการย้ายถิ่นฐานหรือ immigration immigration ไม่ใช่ immigration immigration เนี่ยนะฮะบนแพลตฟอร์มของ WeChat พุ่งขึ้นถึงสี่เท่า สูงมากครับ ไอ้คำว่าพุ่งขึ้นถึงเกือบสี่เท่าก็คือพูดง่ายฮะมีคำค้นหาคำว่าย้ายถิ่นฐานหรือ immigration มีคนค้นหาคำนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด ล้านครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะเทียบกับวันก่อนหน้านั้นก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคมคือวันคริสต์มาสแล้วตัวเลขนี้ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจีนกลับลำเปิดประเทศไม่เอาเรื่องของโควิด สิบเก้า อีกต่อไป นะครับ โอ้โหนะฮะดังนั้นถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะ พอจะเรียบเรียงได้อย่างนี้ครับว่า สาเหตุที่คนจีนไม่อยากอยู่ในประเทศตัวเองและอยากจะออกไปแล้วและส่วนใหญ่เป็นคนรวยมั่งคั่ง เป็นคนที่มี skill labor สูง หนึ่ง รัฐบาลจีนประกาศนโยบายที่เรียกกันว่า Common Prosperity ภายใต้การนำของสีจิ้นผิงในวาระที่สามประธานาธิบดีคนนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีอำนาจทางการเมืองสูงส่งและเป็นระดับตำนานแทนที่เหมาเจ๋อตุงหรือแม้แต่เติ้งเสี่ยวผิงไปเรียบร้อยเขาประกาศชัดเจนเลยว่านโยบายจีนคือ Common Prosperity ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่วมกันของคนในประเทศจีนไม่ว่าจะรวยหรือจน พอประกาศ Common Prosperity นโยบายนี้ออกมาคนจีนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตกใจกลัวทันทันทีครับ นั่นหมายความว่าอะไรฮะ นั่นคือนโยบาย วิธีทำให้นโยบายประสบความสำเร็จคือมาตรการ เขาก็จะเห็นชัดเลยว่าต่อให้ไม่ประกาศเรื่องนี้ สองสาม ปีที่แล้วเขาก็เห็นชัดว่ารัฐบาลภายใต้การนำสีจิ้นผิงในตอนที่เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองเนี่ยนะครับได้สั่งการให้มีการกวาดล้างธุรกิจที่มีการสร้างกำไรเกินควรและเกิดความเหลื่อมล้ำเอารัดเอาเปรียบกับประชาชนคนจีนในทุกระดับชั้น ไม่ได้หมายความว่าบริษัทนั้นทำผิดกฎหมายแต่บังเอิญว่าคุณมีกำไรสูงอย่างมากๆดังนั้นแล้วธุรกิจประเภทเทคโนโลยี High Technology อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการศึกษา ธุรกิจสถาบันการเงิน ธุรกิจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการเงินก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐทั้งเป็นรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยนะครับเข้าตรวจสอบสืบสวนสอบสวนและในที่สุดก็เกิดภาวะของการเทขายหุ้นในกลุ่มของพวกบริษัทนี้ที่จดทะเบียนอยู่ในเซินเจิ้นฮ่องกงหรือแม้แต่เซี่ยงไฮ้จนกระทั่งหุ้นตกระเนระนาด วันนี้แจ็คหม่ายังไม่สามารถกลับแผ่นดินจีนใหญ่ได้เลยนะครับนะนั่นเป็นมาตรการที่เห็นออกมาชัดแรกเลยว่ามันมีสัญญาณของการกวาดล้างนี้ออกมานะครับสิ่งต่อไปเลยก็ปรากฏว่าคนที่เป็นระดับมหาเศรษฐีและคนร่ำรวยในวงการชั้นสูงของจีนนั้นไม่ชื่นชอบนโยบายของสีจิ้นผิงที่เรียกว่า Common Prosperity เพราะนั่นหมายความว่ามันจะต้องมีการแชร์แบ่งปันความมั่งคั่งร่ำรวยของคนที่เป็นระดับมหาเศรษฐีให้กับคนที่ พูดง่ายฮะระดับฐานล่างฐานรากของคนจีนที่อยู่ในประเทศนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็ปรากฏว่า เป้าหมายของรัฐบาลจีนในยุคปัจจุบันภายใต้การนำสีจิ้นผิงวาระที่สามก็คือต้องการตอบโจทย์เรื่องของการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมและเสมอภาค พูดง่ายรวยก็รวยด้วยกันยกประเทศซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ล้านคนเนี่ยนะครับจะให้รวยพร้อมกันยกแผงกันทั่วประเทศเนี่ยนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ในความเป็นจริงต้องยอมรับว่าเป็นไปไม่เป็นไปได้ยากจริงๆนะครับต่อให้จะมีนโยบายชนิดที่แบบว่าโอ้โหขั้นเทพเนี่ยนะฮะเพราะว่าอะไรฮะความแตกต่างของโอกาสความแตกต่างทางการศึกษาความแตกต่างทางด้านวิธีคิดความแตกต่างทางด้านการใช้ชีวิตความแตกต่างทางด้านของอะไรครับการเข้าถึงโอกาสและเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานที่ตอบโจทย์กับการสร้างคุณภาพชีวิตของคนในแต่ละประเทศของคนทุกชนชั้นทุกวัยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับหรือแม้แต่มาตรการทางด้านการเงินและการคลังก็ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมและเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนี่นะครับก็เลยทำให้เนี่ยนะฮะ เกิดปัญหาของคนจีนอยากย้ายออกจากประเทศตัวเองเพื่อที่จะไปสู่ ใช้ชีวิตในต่างประเทศนั่นเองนะครับงั้นเขาก็เลยมองเลยครับว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินไหลออกประเทศเฉลี่ยปีละห้าล้านล้านและเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นกว่านี้อีก ไม่ว่าจะเป็นจำนวนของคนจีนที่เป็นระดับซุปเปอร์แนวความคิดร่ำรวยออกไปปีละหมื่นกว่าแล้วมันจะบวกบวกมากกว่านี้อีก ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณของการใช้คำค้นหาจาก WeChat แพลตฟอร์มชื่อดังกับคำว่า immigration ซึ่งตอนนี้เฉลี่ยก็ค้นหาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านคำคำครั้ง ระยะยาวจีนอาจจะเผชิญปัญหาของ brain drain หรือศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ที่เก่งกาจไม่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ต่อไป อันนี้เป็นเรื่องยาวแล้วครับและขณะนี้จีนก็เผชิญกับอะไรครับที่เพิ่งประกาศมาล่าสุดคืออะไรฮะจำนวนประชากรที่เกิดขึ้นใหม่ในในประเทศจีนตกต่ำมากที่สุดในรอบหกสิบสองปีนั่นหมายความว่า บางคนอาจจะบอกครับโอ้โหคุณบัญชาครับตอนนี้เขาก็ประชากรจะล้นโลกแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนใช่ แต่ค่าคนเพิ่มขึ้นไม่ถึง เก้าแสน คนเนี่ย และเป็นครั้งแรกในรอบหกสิบสองปีด้วยแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนท่านผู้ชมคงนึกภาพออกก็จะเป็นสังคมคนแก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปริมาณของคนสูงอายุที่มีมากที่สุดในโลกก็คือที่จะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ถูกไหมครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวแรงงานก็จะเริ่มชะลอตัวลงไปถ้าอัตราการเกิดจะเป็นอย่างนี้อยู่เห็นไหมฮะนี่แหละครับแล้วยิ่งถ้ามาเจออยากจะออกนอกประเทศไม่อยู่แล้วประเทศบ้านเกิดไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเพียงเพราะไม่ชอบในนโยบาย Common Prosperity ภายใต้การนำของสีจิ้นผิงคนปัจจุบันอยู่นี่นะฮะก็จะเหนื่อยอีกต่อไปครับนะฮะเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้นะครับ